ฉันภัตตาหารว่างนะครับแล้วเครื่องดื่มนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าพร้อมท่านก็จะเข้าไปในพิธีนะครับในส่วนที่ พระที่เห็นนั่งอยู่ด้านในแล้วนะครับอันนี้คือพระธรรมทายาทของเรานะฮะห้าสิบกว่ารูปนะครับก็ครึ่งร้อยนะครับที่เหลือมีพระเก่าที่ท่านมาร่วมเป็นสักขีพยานนะครับมาร่วมเป็นเนื้อนาบุญให้พวกเรานะครับอีก ห้าสิบรูปนะครับก็เป็นร้อยรูปนะครับก็ถือเป็นการทำบุญสังฆทานครั้งยิ่งใหญ่นะครับของพวกเรานะครับในวันนี้นะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้ตัดเตรียมมานะครับก็มีของนะครับชุดละห้าสิบบาทนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ